กลับมาติดตามกันต่อนะคะช่วงที่สองของรายการคิดได้ก็รวยได้กับบลจ.ธนชาตค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงบลจ.ธนชาตนะคะอยู่กับคนไทยมาแล้วถึง ยี่สิบสอง ปีด้วยกันนะคะถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในแง่มุมของการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะคะในแง่ของการนำประสบการณ์การลงทุนเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับนักลงทุนให้ประสบความสำเร็จนั้นที่ผ่านมาเป็นอย่างไรและก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับคุณบุญชัยกันต่อเลยนะคะอยากให้คุณบุญชัยค่ะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะคะว่า ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแค่ไหนแล้วบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆเราตั้งแต่ปีสามห้านะครับก็เป็นบลจ เรียกว่าเก่าแก่บลจหนึ่งนะครับปัจจุบันเราบริหารอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน
อืม
นะฮะเราทำครบธุรกิจของการลงทุนนะครับกองทุนรวมสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็กองทุนส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับ ที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่ปีสามห้าจนถึงปัจจุบันเราคงทราบแล้วมีทั้งผ่านร้อนผ่านหนาว
ค่ะ
นะครับผ่านยุคต้มยำกุ้งมาก็ด้วยนะครับ
อือฮึ
ยุคที่ตลาดหุ้นรุ่งประมาณประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เคยนะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราก็ต้องปรับตัว
อือฮึ ค่ะ
นะครับเพื่อนำพาผู้ลงทุนเนี่ยให้ผ่านพ้นทั้งทั้งโอกาสแล้วก็ความความเรียกว่าเป็นเป็นยุคมืดนะครับนะครับ
อืมเป็นความท้าทาย
ใช่ครับนะครับก็ที่ผ่านมาเราก็สามารถนำพาผู้ลงทุนเนี่ยนะครับผ่านจุดต่างๆเหล่านั้นมาได้ด้วยดี
ค่ะ
นะครับก็ต้องเรียกว่าในในปัจจุบันเราก็เป็นบลจหนึ่งซึ่ง ในแง่ของความเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ของผู้ลงทุนเนี่ยก็ถือว่ามีระดับหนึ่งครับ
อืม
ครับ
ก่อนที่ใครจะลงทุนกับบลจไหนนะคะเขาก็อยากจะเรียนรู้ก่อนว่าปรัชญาการลงทุน
ครับ ครับ ครับ
philosophy ของแต่ละที่เป็นยังไงของเราเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าโลกการลงทุนเนี่ยต้องเรียนว่ามันมีโอกาส
อือฮึ
ถูกไหมครับขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยง นะครับสิ่งที่เราพยายามจะบอกผู้ลงทุนก็คือว่า เราจริงใจที่จะบอกผู้ลงทุนว่าในโอกาสและการลงทุนนั้นมีทั้งสิ่งที่คุณจะได้แล้วสิ่งที่คุณต้องระมัดระวัง
ค่ะ อืมบอกทั้งข้อดีข้อเสีย
คืออะไร ครับถ้าเกิดเราใช้คำว่า sincere
อืม
นะครับก็หลายๆครั้งที่เราพบโอกาสในการลงทุนซึ่งมันน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรามาประเมินความเสี่ยงที่เราคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นในในลักษณะที่เป็นความเสี่ยงที่เป็นสุดโต่งเนี่ย
อือฮึ
ความเสียหายนั้นมันจะมากขนาดไหน
ค่ะ
นะครับการลงทุนหลายอย่างที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ไม่นำพาผู้ลงผู้ลงทุนไปในสินทรัพย์เหล่านั้นเพราะเราเราประเมินแล้วว่าไอ้ความคุ้มค่าเนี่ยมันไม่เพียงพอ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพบผู้ลงทุนหรือเรานำเสนอสินตัวสินค้าเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนว่าก็เน้นความตรงไปตรงมานะครับแล้วก็บอกเล่าถึงโอกาสแล้วก็ความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็น philosophy เลย
นั่นคือความซื่อตรง อ
นะครับ
ืมและความสม่ำเสมอของผลการดำเนินงานสำคัญแค่ไหนต่อการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนนะคะ
ครับ ต้องเรียนว่า ในโลกการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าในหรือว่าในในต่างประเทศในระดับสากลเนี่ยนะครับ เขาถือว่า ฝีมือที่ที่โดดเด่นในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ดีเท่า
อืม
ความสม่ำเสมอ ของผลตอบแทนนั้น
ค่ะ
นะครับเช่นเช่นอาจจะมีบางกองทุนที่ปีที่ผ่านมาเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับปีปัจจุบันอาจจะเป็นที่สุดท้าย
อืม
นะครับในโลกการลงทุนในระดับสากลเนี่ยถือว่าอันนี้ไม่มีความสม่ำเสมอ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสามารถรักษาว่าโอเคเราอยู่เหนือ benchmark เราอยู่ในกลุ่ม top สิบไปได้ตลอด
ค่ะ
ในช่วงสามปีห้าปีอันเนี้ยในต่างประเทศถือว่าอันนี้คือมาตรฐานของการจัดการลงทุนนะครับนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่ารักษาไอ้ตัว
อืม
standard นั้น นะครับแล้วในบางแล้วในบางปีที่มีโอกาสต้องขึ้นไปอยู่ที่ top ให้ได้
อืม
นะครับอันนั้นก็คือคือความสม่ำเสมอที่ซึ่งบลจ.ธนชาตเนี่ยเน้นมาตลอด
ค่ะ
นะครับยี่สิบสองปีครับ
นั่นคือปรัชญาการลงทุนนะคะนั่นก็คือซื่อตรงมั่นใจและสม่ำเสมอนะคะซึ่งตลอด
ใช่ครับ ครับ
ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้เป็นอย่างดีแล้วด้วยนะคะผลงานหรือว่าสิ่งที่คนอื่นคนนอกที่มองเห็นแล้วก็มอบให้กับเราเป็นขวัญและเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการการันตีความสำเร็จที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับก็แต่ว่าในในระดับสากลเนี่ยจะมีคนกลางนะฮะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Morningstar Lipper
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองเนี่ยทางเซ็ตก็มีการให้ให้
รางวัลเซตอวอร์ด
รางวัลกับบลจ.ที่ดีเด่น
ค่ะ
หรือทาง Money and Wealth นะครับพวกนี้ก็จะให้รางวัลเพื่อบ่งบอกว่าบลจ.นั้นหรือกองทุนนั้นเนี่ย
อืม
มีผลตอบแทนความสม่ำเสมอนั้นเป็นในในระดับที่ยอมรับนะฮะสูงกว่ามาตรฐาน
ค่ะ
นะครับเราก็เป็นบลจ.อยู่ไม่กี่แห่งนะครับจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปไล่ดูเนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีบลจ.อยู่ไม่กี่แห่งที่ได้รับรางวัลทั้ง สี่ห้ารางวัลนี้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
อืม การการันตีนะคะเพราะว่าบลจ.ธนชาตเองได้รางวัลทุกปี
ใช่ครับ ครับ
จากหลากหลายหน่วยงานนะคะทั้งระดับประเทศและก็ระดับสากลด้วยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับครับ
ถามต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของนับจากนี้ไปดีกว่าแล้วพูดถึงที่ผ่านมาพอสมควรแล้วนะคะว่าสิ่งที่เราจะทำให้กับนักลงทุนนะคะหรือผู้ที่ไว้ใจเราให้มืออาชีพอย่างบลจ.ธนชาตบริหารจัดการเงินของเขาให้คืออะไรคะ
ครับ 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 คือโลกการลงทุนจาก จริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมคิดว่าจากวันนี้ไปก็คงจะเร็วกว่านั้นอีก
ค่ะ
นะครับในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของผู้ลงทุนนะครับก็ต้องเน้นเรื่องของการ active
อืม
นะครับคือต้องต้อง ต้องก้าวทันกับ โลกที่มันหมุนเร็ว
ค่ะ
นะครับให้ทัน แล้วอาจจะต้องคิดไปให้ไกลนิดนึงว่าไอ้การหมุนเร็วนั้นจะเกิดผลอะไรที่เป็นบวกและลบกับผู้ลงทุนแล้วก็เตรียมความพร้อมในแง่พอร์ตการลงทุน
อืม อือฮึ
นะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เราจะพยายามทำให้กับผู้ลงทุนในจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสาร สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นก็เป็น
ค่ะ
เป็น keyword นะครับ คือคือผู้ลงทุนถึงแม้จะมอบเอ่อมอบความความไว้วางใจให้กับบลจ.แล้วเนี่ยแต่ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำอะไรไป
ค่ะ
มันเป็นยังไงนะนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการสื่อสารกลับไปให้กับลูกค้ามากขึ้นนะครับรวมทั้งบริการต่างๆที่จะทำให้ผู้ลงทุนมีความ
อืม
สะดวกสบายมากขึ้นครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญที่นักลงทุนสถาบันต้องมีนะคะเพื่อที่จะให้นักลงทุนรายบุคคลเนี่ยเขาไว้ใจและก็อยู่กับเรามาตลอดนี่คืออะไรคะคุณบุญชัย
ครับ ครับ เอ่อผมคิดว่าต้องให้ก็เกิดความ trust นะครับว่าว่าเอ่อคือความ
อืม
trust คือความไว้วางใจ นะครับว่าว่าเราเป็นผู้บริหารเงินให้เขา
ค่ะ
อย่างซื่อตรง แล้วถือเสมือนเป็นเงินของตัวเอง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ลงทุนพบว่าในสภาวะหนึ่งๆเนี่ยเนี่ยบลจ.ไม่ได้ deliver สิ่งเหล่านี้ให้เนี่ยไอ้ความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นมันก็จะหายไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นในในในมุมมองของเราก็คือว่านอกจากเราจะต้องตามสภาพเหตุการณ์ให้ทัน
ค่ะ
ก็ต้องสื่อสารกลับมาให้เขาว่าในสภาพแบบนี้เนี่ยเราต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับ
อืม นั่นคือสิ่งที่บลจ.ธนชาตต้องการที่จะทำนับจากนี้ไปนะคะ หนึ่งคือความรวดเร็วนะคะ เป็นการลงทุนแบบ active นะคะ
ครับ
แล้วก็เน้นการสื่อสารกับนักลงทุนหรือว่าว่าที่นักลงทุนมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราจะสื่อสารผ่านรายการคิดได้ก็รวยได้ล่ะคะ คุณบุญชัยมองว่าตลอดหนึ่งปีนี้จะมีอะไรให้กับคนดูบ้าง
ครับ ครับจริงๆก็เป้าหมายคงนำพาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคน
ค่ะ
นะครับแต่ท่านคิดว่าเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นนะ
อืม
คนจะมีเงินล้านได้ต้องรวยก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะนำพาหลักการแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับว่าแม้กระทั่งเราออมเดือนละพันเนี่ยเราก็ถึงเราไปถึงหลักล้านได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมีเงินล้าน
ใช่ค่ะ อือฮึ
คนทุกคนมีสิทธิ์ที่ที่จะรวยได้นะครับขอให้ขอให้รู้ว่าเราต้องวางแผน เราต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็เราจะต้องจัดการชีวิตเรายังไง
อืม ค่ะ
จากวันนี้นะครับเราก็หวังว่ารายการนี้เนี่ย จะช่วย เสนอมุมมอง นะครับจากบลจ.
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทำธุรกิจนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยถ่ายทอดไปให้กับผู้ลงทุนว่า
อืม
ถ้าคิดในแบบนี้ในแนวนี้เนี่ย
ค่ะ
จะทำให้คุณรวยได้ไหม
อืม
นะครับก็เป็นการเสนอมุมมองที่ที่ที่แตกต่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเราเองนะคะรอติดตามกันได้ตลอดนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการคิดได้ก็รวยได้ทุกวันและเวลานี้นะคะซึ่งจะเป็นการต่อยอดนะคะความคิดของคุณผู้ชมนะคะมาสู่การกระทำนะคะผ่านผู้ลงทุนสถาบันอย่างบลจ.ธนชาตนะคะก่อนจะไปถึงเป้าหมายของทุกคนก็คือเรื่องของความรวยค่ะอย่างที่คุณบุญชัยบอกไว้ว่าความรวยเป็นเรื่องของทุกคนนะคะแต่ก็ต้องถามต่อเนื่องว่าแล้วคนที่รวยประสบความสำเร็จนะคะกับคนที่อยากรวยแต่ไม่รวยสักทีเนี่ยเขามีข้อแตกต่างกันในด้านไหนบ้างคะอืม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ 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 วินัย วินัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ
ผู้ลงทุนหลายท่านอยากจะมีเงินเป็นหลักล้านนี่นะครับแต่ว่าถามว่าทำ
ค่ะ
ไม่ยอมเริ่มต้นสักที
อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นจุดสำเป็นจุดสำคัญนะครับคือถ้าเราคิดว่าเราจะรวยเนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญคือต้องต้องต้องเริ่มต้นแล้วต้องถามตัวเองว่า จะรวยได้เนี่ยจะเราต้องเริ่มตั้งตั้งแต่วันนี้แล้วก็ต้องเริ่มในแนวทางที่เหมาะสมเช่น
ค่ะ
เช่นบางท่านยังคงใช้จ่ายตามปกติอยู่
อือฮึ
อย่างนี้เนี่ยไม่มีทางรวย
ค่ะ
นะครับหลักการง่ายๆคือ วันแรกเขาอาจจะต้องกันเงินมาสำหรับสำหรับลงทุนหรือเซฟก่อนที่เหลือค่อยไปใช้จ่าย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเรียกว่าหลักการเบื้องเบื้องต้นเลยนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่สามารถปฏิบัติได้หรือเราเราปฏิบัติได้แบบแบบ
ค่ะ
นานๆครั้ง
ค่ะ
อย่างนี้ไอ้โอกาสรวยก็ก็ช้า
อือฮะ
นะฮะอันที่สองคือผู้ลงทุนอาจจะต้องมีความขยันเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
อื
นะครับถ้าเงินเดือนเราขนาดนี้นะฮะเราจะต้องทำงานพิเศษไหม
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งที่ที่จะสร้างให้เงินของเราเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเรามากขึ้น
อืม
ส่วนจะเอาเงินที่เรามีอยู่ไปใช้แบบไหนลงทุนแบบไหนเนี่ยก็ก็มาฟังในรายการนี้
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บลจ.ธนชาตบอกไว้นะคะว่าสิ่งสำคัญค่ะระหว่างคนที่รวยกับคนที่ยังไม่รวยนะคะที่จะเติมเต็มได้ก็คือเรื่องของวินัยนั่นเองนะคะแล้วก็ความสม่ำเสมอด้วยค่ะ ซึ่งตลอด หนึ่ง ปีเต็มนับจากนี้ไปนะคะ อย่าลืมติดตามรายการคิดได้ก็รวยได้ค่ะ คุณบุญชัยจะอยู่กับเรานะคะ แล้วก็พูดคุยในหลากหลายแง่มุมที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากความคิดไปเป็นภาคปฏิบัติ และนำสู่เป้าหมายที่ว่ารวยได้ในทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตาม วันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเราได้ตลอดทั้งปีวันนี้
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ